ได้รับเหรอคะ
ไม่เห็นมีอะไรนะคะ มีแต่ อีออน
ค่ะเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะคะถ้าคุณไม่เข้าใจตรงไหนหรือจะแจ้ง
ค่ะ
ไม่เข้าใจตรงไหนให้ถามนะคะ
ค่ะ
รายละเอียดคือเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565คุณได้เช่ารถกับบริษัท B&J สาขาบางแสน ทะเบียนรถสเสือทธง4420ชลบุรี ซึ่งได้มีการขับรถเร็วเกินกำหนดและฝ่าด่านตรวจ ทำไมคุณไม่จอดรถให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคะ
เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ไปบางแสนเลยค่ะ
คุณได้เช่ารถกับบริษัท B&J ค่ะคุณยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณไม่ได้เช่ารถคันนี้
ค่ะรถอะไรนะคะ
คุณได้เช่ารถกับบริษัท
รถ
B&J สาขาบางแสนนะคะ
ไม่รถอะไรคะรถยนต์เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะดิฉันขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานไม่ยังไม่ได้ไปบางแสนตอนไหนเลย
เพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งความผิดนะคะตอนเช่ารถได้ทิ้งเบอร์ 087 449 2673 เป็นเบอร์คุณหรือเปล่าคะ
เป็นเบอร์ดิฉันนี่แหละค่ะแต่ดิฉันไม่ได้ไปขับรถ แล้วเขารู้ได้ไงว่าฉันเป็นคนขับอยู่ในนั้น
และคุณได้ทำการเช่ารถหรือเปล่าคุณยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเช่ารถนะคะ
ไม่ได้เช่าค่ะยืนยันอยู่แล้วเพราะดิฉันมาทำงานทุกวันวันที่เท่าไหร่นะ ดิฉันทำความผิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่ 1 มิถุนายน 2565ค่ะ
มันตรงกับวันอะไรมันตรงกับวันอะไร วันพุธโอ้ยวันพุธที่ฉันมาทำงาน วันพุธวันปกติ
เดี๋ยวขอสอบถามก่อนนะคะตำรวจที่เกิดเหตุได้ดูกล้องวงจรปิดนะคะเห็นป้ายทะเบียนสเสือทธง4420ชลบุรีรถคันนี้ได้เช่าที่ B&J ค่ะฟอเรนนะคะ
ค่ะ
คุณยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเช่ารถนะคะ
ยืนยันนะคะ อันนี้คือจาก อันนี้คือจากที่ไหนนะอันนี้คือจากกรมอะไรนะคะเนี่ยที่ดิฉันคุยอยู่นี่คือเจ้าหน้าที่ที่ไหนนะ
กองบังคับการตำรวจจราจรกลางค่ะ
อยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อ้าวเหรอคะแล้วทำไมที่บางแสนเขาไม่ติดต่อมาเอง ทำไมเป็นที่กรุงเทพ
ดู ค่ะถ้าคุณไม่ได้เช่ารถคันนี้นะคะแล้วคุณเคยทำเอกสารบัตรประชาชนสูญหายบ้างหรือเปล่าคะในช่วง3-4 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ดิฉันสงสัยว่าถ้าเกิดว่าดิฉัน
ค่ะ
มันมีการที่บางแสนแล้วทำไมตำรวจที่บางแสนไม่โทรมาแล้วทำไมต้องเป็น ที่กรุงเทพโทรมา
เดี๋ยว
สงสัยโดนแอบอ้างแล้วมั้งคะ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณนะคะไม่ได้ทำเอกสารสูญหายหรือไม่ได้ทำธุรกรรมทางด้านการเงินต่างๆค่ะในช่วง3-4
ไม่ค่ะ no
ปีที่ผ่านมา
ไม่อยู่แล้วค่ะสิบ
เพราะว่าที่ถามแบบนี้นะคะเพราะว่าบางคนทำธุรกรรมทางการเงินนะคะต้องใช้บัตรประชาชนแล้วก็คุณได้ดูแลส่วนข้อมูลส่วนตัวหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้ไปทำอะไรนะ ค่ะ
คุณได้มีการทำ คุณไม่ได้ทำธุรกรรมทางด้านการเงินเลยใช่ไหมคะในช่วง3-4 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ไม่ค่ะ มีแต่กดเงินใช้
เพราะว่าหรือ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีบุคคลอื่นแอบอ้างชื่อของคุณนะคะไปเช่ารถอะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะก็คือไม่ใช่แล้วให้ทำไงคะ
ถ้าคุณไม่ได้เช่ารถคันนี้จริงอะค่ะขอแนะนำให้คุณรีบไปแจ้งความกับตำรวจพื้นที่ของสภ.บ้านบึงชลบุรีอะค่ะคุณสะดวกหรือเปล่าคะ
เออเมื่อกี้บอกบางแสน สรุปที่บางแสนหรือบ้านบึง
รถคันนี้ได้เช่าที่ JND สาขาบางแสนค่ะ
อืม
แต่สถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ถนน344บ้านบึงชลบุรีค่ะ
อืม
คุณยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณไม่ได้เช่ารถคันนี้ค่ะ
ยืนยันมากเลยค่ะ
ถ้าคุณยืนยันนะคะขอแนะนำให้คุณรีบไปแจ้งความกับตำรวจนะคะแล้วก็ให้ตำรวจท้องที่อะค่ะส่งหนังสือรับรองกลับมาที่ตำรวจจราจรกลางของเราด้วยนะคะ
แล้วดิฉันจะไปได้ยังไงคะดิฉันอยู่ศรีสะเกษ
ถ้าคุณยืนยันที่จะแจ้งความอะค่ะทางดิฉันจะประสานงานสายด่วนไปทางร้อยเวรสภ.บ้านบึงอะค่ะได้ ให้รับเรื่องเอาไว้นะคะ
โอ้ยทำไมติดตามไม่ดีจังเลยปกติไม่เห็นเขามาติดตามให้แบบคนไปแจ้งความ แล้วจะแจ้งยังไงแจ้งออนไลน์ก็ได้เหรอคะ
ค่ะ ถ้าคุณไม่แจ้งความนะคะทางเราจะทำการยกเลิกเอกสารเตือนสั่งฉบับนี้ให้อะค่ะคุณจะได้ไม่ต้องมีส่วนรับผิดชอบในทางด้านกฎหมายอะค่ะ
ต้องไปรับผิดชอบอะไรอะคะ ขับรถฝ่าไฟแดงเฉย
ไม่ค่ะตรงนี้ ที่ถามตรงนี้นะคะเพราะว่า นี่ค่ะ ซึ่งได้มีการขับรถเร็วเกินกำหนดและได้ฝ่าด่านตรวจอะค่ะขอความ
ๆอืม
คุณยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณไม่ได้ทำผิดกฎอะไรและทำไมคุณถึงฝ่าด่านตรวจคะ
ก็ฉันไม่ได้ไปขับค่ะฉันไม่ได้ฝ่าวันที่1วันพุธฉันมาทำงาน <laughs> ฉันมีแบบลงเวลาทำงานด้วย ฉันอยู่ที่ทำงาน
ถ้าคุณยืนยันความบริสุทธิ์ใจอะค่ะเดี๋ยวจะประสานงานไปยังสภ.บ้านบึงนะคะเราจะรับเรื่องไว้นะคะ
ประเด็นก็คือเขาเอาชื่อดิฉันเนี่ยอาทิตยาสิริบุตรเนี่ยไปเช่ารถเหรอคะ
เขาได้ทิ้งเบอร์นี้ไว้อะค่ะ 0874492673อะค่ะเป็นเบอร์คุณใช่ไหมคะ
เอ้า ฉันเป็นเบอร์ดิฉันแล้วจำเป็นว่าเจ้าของเบอร์นี้ต้องไอ้แบบนั้นหรอคะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาจะไปเช่ารถเนี่ย
ถ้าฉัน
คุณ
ค่ะ
ตำรวจ
ก็ได้รับแจ้งมาแบบนี้นะคะ
กรมตำรวจทางหลวงกรุงเทพคะ
แล้วก็ให้แจ้งคุณนะคะ
ถ้าเกิดว่าการที่จะไปเช่ารถเนี่ยเขาต้องเอาบัตรประชาชนไปเช่าไม่ใช่หรอแล้วมันเป็นบัตรประชาชนดิฉันหรอ
ดังนั้นไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าคุณได้ทำข้อมูล คุณได้ทำธุรกรรมต่างๆกับ ผู้บัตรประชาชนหรือว่าได้มีการค้ำประกันของใครหรือได้มีการค้ำประกันทางด้านการเงินให้ใครบ้างหรือเปล่าคะในช่วง3-4 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ไม่จริงๆจริงๆแล้วถ้าดิฉันทำผิดที่ถ้าดิฉันทำผิดที่นานมึงขาความมาเลย
เพราะว่าตอนนี้มีบุคคลอื่นไปแอบอ้างค่ะที่เอาชื่อ
<laughs> ย้าย